สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วจ้า เจอกันในป่าเห็ดอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เช้าขึ้นมาก็มาเก็บเห็ดเนาะค่ะ เป็นงานอิสระ เป็นงานอิสระขยันก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าขี้คร้านก็บ่ได้เนาะจ้ะ ถ้าขี้เกียจก็ไม่ได้ เป็นงานอิสระจ้ะ ต่อไปนี่ทำงาน <laughs> ส่วนตัวนะคะพี่น้อง มีงานส่วนตัวทำแล้วค่ะ หน้าร้อน เก็บเห็ดขาย เก็บเห็ดขายสร้างรายได้ ไม่มีเห็ดก็ไม่มีรายได้เข้ามานะคะ ช่วงหน้าหนาวก็บ่มีรายได้เข้ามา ช่วงหน้าร้อนก็สิมีเวลา มีอยู่ประมาณ 4-5 เดือนเนาะค่ะ รายได้ที่จะเก็บโกยจากป่า โกยเงินโกยทองจากเห็ดในป่าเนาะค่ะ หรือว่าบางคนเขาก็เก็บผลไม้เนาะค่ะ เก็บผลไม้ป่า ก็ใช้เวลา 4-5 เดือนนี่แหละค่ะ ขยันก็ได้ ฝนตกแดดออกก็ต้องไปทำหาเก็บหาอยู่หากินเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็คือกันกับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละจ้ะ อันนี้ต้อบ่ถนัด ต้อเลยถอนขึ้นมาก่อนนะคะ ต้อจับกล้อง มันอยู่เลิกแล้วถนัดบ่ถนัด อันนี้ ตัด เอากองไว้สิตัดอะ ดีคือกันที่พี่น้อง ได้ไวคือกันจ้ะ ถอนขึ้นมาได้ฮากยาวๆ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีข่าวดีอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่ต้อก็ขอคิดเบิ่งก่อนเนาะจ้า ข่าวดี มีคนผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ เพิ่นโทรถาม ว่าอยากทำงานบ่ ทำงานห้องอาหารนะคะ เพิ่นโทรมาถามเนาะจ้า โทรมาถามสามีต้อ คือเฒ่าแก่ใหญ่ห้องอาหารเพิ่นน่ะโทรมาถามโดยตรง เพิ่นว่า เมียเจ้าตกงาน อยากทำงานบ่พะนะ ทำงานห้องอาหารพะนะจ้ะ ต้อก็เลยขอคิดเบิ่งก่อนเนาะจ้า ขอขอบคุณหลายๆ ที่เพิ่นให้โอกาสเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากให้ต้อไปทำงานนำ เป็นห้องอาหารไทยนะคะ ร้านอาหารไทย ที่เมืองที่ต้ออยู่นี่แหละจ้ะ เพิ่นยังเห็นความสำคัญกับเฮาอยู่ เพราะว่าต้อก็เคยทำร้านอาหารไทยก่อนมาอยู่ ตอนมาอยู่สวีเดนใหม่ๆ ต้อเคยทำร้านอาหาร อยู่กับร้านอาหารไอ้ จีนเนาะค่ะ ร้านอาหารจีน เทิงเฮ็ดอาหารให้ เทิงเฮ็ดคัดสรร เทิงเฮ็ดอาหาร เทิงเสิร์ฟเนาะค่ะ เฮ็ดทุกอย่าง ล้างถ้วยล้างจานในห้องอาหารนะคะ สงสัยเพิ่นก็สิเคยฮู้จักว่าต้อเคยทำในห้องอาหารมาก่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยโทรหาสามีต้อ เห็นว่าต้อตกงานเนาะจ้ะ เพิ่นก็ใจดีเนาะ โทรหา แต่ต้อขอเวลาคิดนิดหน่อยค่ะ แต่บ่คิดนานได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันสิทำให้เราพลาดโอกาส หรือว่าเพิ่น ถ้าเฮาเฮ็ด เฮาก็สิอยากเฮ็ด เฮาก็สิพลาดโอกาส ถ้าเฮาคิดนาน เพิ่นก็อยากได้คนไปทำงานซอยเนาะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆ ค่ะ ก็เป็นข่าวดีอย่างหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาแล้วได้รับข่าวดีที่มีคนอยากให้ต้อไปทำงานด้วย จกเอาอยู่ในนี่อะพี่น้อง มันดอกใหญ่ขาใหญ่เบิ่งเนี่ยค่ะ คันอยู่หม่องหญ้ามอจั่งซี้ก็เอาง่ายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิเก็บใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะจ้ะ ต้องเบิ่งเนาะจ้าว่ามันขาสกปรกบ่ คันสกปรกต้อก็สิตัดออกเนาะค่ะ คันบ่สกปรกก็เก็บเอาเลย โอเคเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ต้อก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ